ระบบ Smart Entry มีปุ่ม Push Start ให้ด้วย นอกนั้นออปชันเหมือนกันหมดขาวเนี่ยจะเป็นตัวท็อปสีดำเนี่ยรองท็อปออกห้างเนี่ยห่างกันถึง 50,000 บาท เรียนจบใหม่ๆ เพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับสองคันนี้เหมาะสมแน่นอนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับโชว์รูมรถมือสองพร้อมศูนย์บริการนะครับก็สืบเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามานะครับว่าอยากได้รถเก๋ง eco car 5 ประตูปีใหม่ๆหน่อยนะครับสภาพดีๆนะครับวันนี้ผมเลยอยากนำเสนอนะครับ2คันนี้เลยนะครับเป็น Toyota Yaris นะครับ 1.2E นะครับปี 2018 นะครับนี่ 2 คันนี้เลยนะครับได้สีดำแล้วก็สีขาวนะครับโดยที่สีขาวเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับตัว 1.2G แล้วก็สีดำเนี่ยเป็นตัวรองท็อปนะครับ 1.2E นะครับซึ่งเวลาออกห้างเนี่ยห่างกันถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูว่าใน 50,000 บาทเนี่ยตัว G ท็อปสีขาวเนี่ยได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับแล้วสภาพรถ 2 คันนี้จะน่าใช้ไหมสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งไซส์เล็กๆสักคันอาจจะเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับหรือว่าแม่บ้านก็แล้วแต่ผู้หญิงนะครับอยากขับรถไปจ่ายตลาดวิ่งในเมืองใกล้ๆนะครับสองคันนี้เหมาะสมแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า Yaris 1.2G 1.2E เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงแล้วจะน่าใช้ไหมรวมถึงสภาพของ2คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่กับตัว 1.2G นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับวันนี้ขออนุญาตหนึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับผมจะไล่ค่อนข้างเร็วนิดนึงเพราะว่ารถมัน2คันนะครับจะบอกออปชันและสภาพไปในทีเดียวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มของตัว 1.2G ที่บอกว่าออกห้างต่างกัน 50,000 ก่อนนะครับว่าได้เลยเพิ่มมาบ้างนะครับโคมไฟหน้านะครับได้แบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับหลอดได้เป็นฮาโลเจนด้วยไฟหรี่นะครับนี่ LED Light Guiding นะครับนี่มีให้นะครับถ้าเป็นตัวเดิมยังเป็นหลอดไส้อยู่ซึ่งอันเนี้ยก็โชว์ความ ให้ดูให้รถเนี่ยดูดีมากขึ้นนะครับถ้าใครดูรถเป็นจะรู้ตัวท็อปๆเนี่ยไฟหน้ามันจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้โอ้โหยังใสแหนวอยู่เลยนะครับไม่มีแตกลายงานะครับไม่เหลืองเลยนะครับแล้วก็ตัวที่2นี่คิ้วโครเมียมเส้นนี้นะครับตัวท็อปก็จะได้มานะครับเพิ่มเติมนะครับซึ่งสภาพคันนี้ก็คิ้วโครเมียมก็ยังสมมูลอยู่นะครับช่องดักลมเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าสีเนี่ยจะเป็นสีเงานะครับเหมือนเป็นสี piano black ตัว E เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีพลาสติกดำๆธรรมดานะครับแล้วก็แตกต่างตัวนี้อีกนะครับในส่วนของตัว G จะได้เป็นไฟ Daytime Running Light มาเรียบร้อยแล้วนะครับตัว E ยังไม่มีนะครับซึ่งสภาพในส่วนของช่องดักลมก่อนแล้วกันนะครับนี่ดูครับสภาพ สีนี่ยังเงาเป๊ะอยู่นะครับ มีถลอกนิดๆหน่อยๆ ตัว Daytime Running Light ครับสภาพยังดีอยู่นะครับ มีไฟสปอตไลท์มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพลาสติกชิ้นนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะเป็นลักษณะของสีที่เป็นเงาสี black piano แล้วนะครับ เป็นตัว E เนี่ยจะยังเป็นสีพลาสติกด้านๆอยู่ ซึ่งสภาพของคันนี้สปอตไลท์ใช้งานได้นะครับ ในส่วนของตัวพลาสติกชิ้นนี้นะครับ ก็ดูงามดีมีร่องรอยนิดนึงนะครับ อันนี้ขัดออกได้นะครับโดยรวมหน้าตาของตัว G เนี่ยเวลามองเนี่ย มันจะดูแพงขึ้นนะครับ ถ้ามองไกลๆจะเห็นเลยว่าเนี่ยพอโคโปรเจคเตอร์มันใส่เข้ามา มีในส่วนของไฟหรี่ที่เป็น LED Light Guiding เนี่ยเพิ่มความหรูหราแล้วก็วัสดุตัว Daytime Running บวกกับวัสดุพวกในส่วนของช่องดักลม แล้วก็ในส่วนของตัว Guide Spotlight ตรงนี้เนี่ยพอมันเป็นสี black piano เงาๆเนี่ยรถมันจะเพิ่มดูความแพงมากขึ้นนะครับ รูรถคันนี้ครับตัว G บางเดิมนะครับ บางเดิมล้อแม็กนะครับล้อแม็กที่ได้เนี่ยจะเป็นลายเดียวกันนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ สเปคก็คือจะได้เป็น 185 60 ขอบ 15 สภาพดีนะครับ ไม่มีการเบียดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนยางคันนี้อาจแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวทางผมเปลี่ยนให้ดีกว่านะครับ เห็นสภาพยางแล้วอันนี้ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับ โอเค กระจกมองข้างนะครับ ทั้งคู่ได้มีไฟเลี้ยวแล้วนะครับ อันนี้จะเหมือนกันนะครับ ความแตกต่างอีกจุดหนึ่งคือในส่วนของตัวนี้ครับ มือจับนะครับ ตัว G จะได้เป็นโครเมียม ส่วนตัว E จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความแพงให้รถมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว G เนี่ยจะได้ระบบของ Smart Entry ให้ด้วยนะครับ ให้ดูกุญแจนิดนึง นี่กุญแจของตัว G หน้าตาจะไม่เหมือนกับตัว E ตัว E เนี่ยเป็นกุญแจที่เป็นดอกทิ่มออกมาเหมือนดาบเนี่ยครับ ครับ นี่สภาพเป็นไงครับ บางเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูน็อตประตูนิดนึงครับ วันนี้จะเร็วๆนิดนึงนะครับ อาจจะดูบางส่วน น็อตฝาประตูหน้า น็อตประตูหน้าซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เดิมนะครับ ไม่มีขันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดโครงสร้างกันดูแบบเร็วๆนะครับผมดึงกระดูกงูให้ดูสัก2จุดแล้วกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนสวยงามนะครับ ดึงจุดนี้สักจุดหนึ่งแล้วกันครับ ประตูหน้า เห็นไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนสวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่ในส่วนของตัวเพจรถยนต์ถ้าเป็นโตโยต้ายาริสจะเป็นสติกเกอร์นะครับ เห็นไหมครับนี่อยู่ครบประตูหลังนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ ดู 4 จุดได้เลยครับ ดูมุมนี้ดูง่ายนะครับ โอเค ก็ประตูหลังนะครับแกะให้ดู 1 จุดแล้วกันครับ แบบเร็วๆ เห็นไหมครับ นี่เม็ดสปอตชัดเจนนะครับ แล้วก็ล้อหลังก็จะได้มาเป็นตัวขอบ 15 เช่นเดียวกันนะครับ สภาพล้อหลังเห็นไหมครับ สมบูรณ์สวยงามไม่มีรอยเบียดกับถนนเลยนะครับสำหรับล้อหลัง ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยครับ ด้านท้ายเนี่ยด้านหลังเนี่ยคือทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันแค่จุดนี้ ถ้าเป็นตัว G เนี่ยเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว E ก็จะเป็นเสาอากาศที่เป็นเดือยธรรมดานะครับ แล้วก็ได้สปอยเลอร์อันนี้ได้ทั้งคู่นะครับ นี่สปอยเลอร์เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาให้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของไล่ฝ้ามีให้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ก็ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ อันนี้ไม่แตกต่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่สภาพกันต่อนิดนึงสำหรับคันนี้นะครับดูไฟ หลังก่อนนิดนึงครับเห็นไหมครับโคมนี่ยังใสอยู่เลยนะครับไม่มีแตกลายงาใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่เหลืองนะครับสภาพดีนะครับสีกันชนกับตัวฝากระโปรงเนี่ยรับรองอันนี้เรียบร้อยสวยงามนี่เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับที่ให้มาแล้วก็สัญลักษณ์คันนี้คือตัว G Good เห็นไหมครับสัญลักษณ์ตัว G Good นะครับอันนี้ได้เป็นตัวท็อป ครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างนิดนึงแบบเร็วๆกันก่อนนะครับนี่โครงสร้างนะครับ นี่เม็ดรางน้ำนะครับรางน้ำเดิมนะครับดูเม็ดสปอตชัดเจนนะครับมุมบนชัดเจนนะครับ ฝาท้ายนะครับนี่ไม่เคยแกะนะครับ ฝั่งนี้ไม่เคยแกะนะครับเห็นไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายของยาริสเนี่ยเก็บของเป็น5ประตูเนาะส่วนใหญ่อยากได้5ประตูไว้เก็บของถูกไหมครับซึ่งห้องเก็บสัมภาระเนี่ยก็ถือว่ากว้างแล้วก็สูงใช้ได้นะครับเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆไปต่างประเทศเนี่ยผมว่า1ใบสบายๆกับใบกลางเนี่ยพอยัดได้นะครับนี่คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาถาดออกนิดนึงนะครับนะมีถาดยาริสให้ด้วยโชว์สภาพรถนิดนึงเนี่ยเห็นไหมกว้างนะครับนี่ทั้งกว้างแล้วก็ลึกใช้ได้แผ่นนี้นะครับสำหรับกันพวกวางของด้านบนได้นะครับแล้วก็กันพวกกลิ่นนะครับแล้วก็แอร์ไม่ให้มาด้านหลังนะครับก็จะได้แอร์จะได้เย็นชุ่มฉ่ำทั้งคันนะครับอันนี้แกะออกได้นะครับแค่ดึงออก แค่นี้นะครับอันนี้ก็จะทำให้ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยดู ห้องเก็บของนะครับดูกว้างขึ้นเห็นไหมกว้างขึ้นเลย ดูสภาพครับกว้างใส่ของได้พอสมควรเลยนะครับแล้วดูสภาพของคันนี้ครับผมชอบเน้นมุมนี้บ่อยๆเห็นไหมมุมนี้เวลาใส่ของเนี่ยมันจะถลอกดูคันนี้สิ แทบเนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับน้อยมากๆแทบมองไม่เห็นเลยนะ ด้านๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวดูส่วนของอุปกรณ์นี่ที่เก็บยางอะไหล่นะครับนี่พวกโฟมพวกนี้อยู่ครบนะครับรุ่นนี้ของ Toyota เนี่ยจะเริ่มไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของ ไม่มียางอะไหล่แล้วใช้อันนี้แทนครับรถยุโรปเลยรุ่นก็เป็นอย่างนี้แล้วครับคืออันนี้เป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับ นี่อยู่ครบเห็นไหมอุปกรณ์ครบเลยอันนี้ในส่วนของตัวปั๊มลมนะครับเสียบกับช่อง power outlet นะครับใช้งานได้นะครับอันนี้อยู่ครบนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูพื้นยางอะไหล่นิดนึงเห็นไหมครับนี่สีแห้งๆเดิมๆเลย sealer นี่เดิมแน่นอนนะครับไม่มีรูแก๊สไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ข้างขวานะครับไล่เร็วๆนะครับนี่เป็นไงครับบางเดิมกระจกโลโก้ Toyota อยู่ครบนะครับอยู่ครบนี่ครับ ถึงกระดูกไว้ดูนิดนึงนี่เป็นไงครับเดิมๆนะครับประตูหลังนะครับ นี่ตัวนี้ที่ผมบอกว่าในส่วนของตัว Smart Entry นะครับแค่ถือกุญแจแล้วกดอย่างนี้ครับหนึ่งครั้งรถจะล็อกเห็นไหมครับเปิดอีกครั้งหนึ่งรถเปิด นี่ คันนี้เป็นไงครับสภาพ โอ้โหกลอนประตูนี่เดิมแน่นอนนะครับ สำหรับตัวยาริสครับเครื่องยนต์ที่มาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1,200 ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 86 แรงม้านะครับแล้วก็อันนี้รองรับ E20 แล้วด้วยนะครับก็เพิ่มความประหยัดให้ด้วยนะครับสำหรับน้ำมัน E20 แล้วก็ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอันนี้เขาเคลมจากโรงงานว่าวิ่งได้ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัว G และตัว E เนี่ยจะได้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันทั้งหมดคันนี้ผมดูสภาพเครื่องแบบเร็วๆนิดนึงนะครับอันนี้สตาร์ทแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วนะเห็นไหมครับเสียงเครื่องเนี่ยไม่มีเสียงอะไรแทรกมานะครับ เสียงเครื่องยังนิ่งอยู่นะครับแล้วก็สภาพเครื่องเป็นไงครับเห็นไหมครับรอย mark โรงงานยังอยู่ เครื่องแห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มจากน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะครับโอเค ส่วนของสภาพโครงสร้างนะครับดูฝากระโปรงครับ น็อตไม่เคยขันนะครับเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับรูกลมเห็นไหมครับรูกลมรูกลมรูกลมนะครับนี่ด้านขวาน็อตก็ไม่เคยขันเหมือนกันไม่เคยขันเลยเห็นไหมครับนี่สติ๊กเกอร์ส่วนของเบ้าโช้คมกก็ยังอยู่นะครับไล่มาครับรูกลมรูกลมนะครับแผ่นปิดนี่เป็นไงครับสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ตัวคลิปนี่ไม่มีร่องรอยการแงะนะครับถ้ารถชนหน้ามาเนี่ยคลิปพวกนี้จะถูกงัดมาแล้วตอนนี้เราอยู่ภายในของตัว 1.2G กันแล้วนะครับซึ่งขอบอกก่อนว่าในส่วนของตัว 1.2G และ 1.2E เนี่ยภายในเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเอาจุดแรกก่อนก็คือในส่วนของตัว ระบบสตาร์ทนะครับตัว G เนี่ยจะได้เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้แล้วนะครับส่วนตัว E เนี่ยยังใช้กุญแจสตาร์ทอยู่ปกตินะครับแล้วก็ส่วนที่ 2 คือในส่วนของภายในก็คือวัสดุที่ตกแต่งนะครับอย่างตรงนี้นะครับตรงคอนโซลกลางนะครับถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะได้เป็นสี black piano แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว E เนี่ยยังเป็นตัวพลาสติกด้านๆอยู่พวงมาลัยถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยที่หุ้มหนังแล้วนะครับส่วนตัว E จะเป็นพวงมาลัยที่ขึ้นรูปด้วยยูริเทน เริ่มที่เบาะก่อนนะครับเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะครับเป็น two-tone นะครับก็คือเป็นลายสีน้ำเงินตัดดำนะครับซึ่งภายในดีไซน์ของ Yaris เนี่ยจะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะครับมีลูกเล่นนิดหน่อยเป็นวัสดุที่ตัดสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับนอกนั้นสีดำก็จะเป็นตัวสี black piano นะครับก็รถดำหมดเลยผ้าหลังคาก็ดำเห็นไหมครับ อันนี้คือดำทั้งคันจริงๆนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับคู่หน้าเป็นเบาะปรับ manual นะครับโอเคต่อมานะครับในส่วนของวิธีการนั่งนะครับก็ถือว่านั่งสบายนะครับเบาะก็กระชับดีนะครับเบาะก็ตัวเล็กอยู่แล้วนะครับสำหรับรถตัว eco car นะครับกระจกหน้าลาดชันมองวิสัยทัศน์ดีนะครับกระจกมองข้างถือว่าขนาดกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวไล่ต่อที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเห็นไหมตัว G ได้เป็นแบบหนังเย็บแล้วดูสภาพคันนี้ครับพวงมาลัย เดิมมากเลยเห็นไหมครับนี่ดูในส่วนของมือที่จับบ่อยๆโซนนี้เห็นไหมไม่สึกเลยเห็นไหมครับนี่แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นส่วนของการปรับพวกวิทยุแล้วก็ระบบ entertainment ต่างๆนะครับด้านขวาปรับในส่วนของรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์นะครับต่อมาในส่วนของม่านวัดนะครับม่านวัดเป็นแบบเรืองแสงนะครับมีวงกลม3วงนะครับด้านซ้ายเป็นในส่วนของรอบนะครับเร่งให้ดูครับนี่อะไรครับบึ้นเลยมั้ย รอบไม่มีสะดุดเลยนะครับแล้วรอบเดินเบานิ่งมากนะครับรถที่สภาพไม่ดีรอบเดินเบาจะสั่นดึกๆดูไมล์ครับคันนี้ ปี 2018 คันนี้ได้จด 19 ด้วย เอาจริงๆแล้วอ่ะเป็นรถจด 19 นะครับ รถอายุใช้งานแค่ประมาณ 2 ปีนั่นเองนะครับ 2 ปีกว่าๆนะครับ อันนี้วิ่งไป 74,000 กิโลนะครับ คันนี้ป้ายแดงมือเดียวนะครับสภาพก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สภาพดีนะครับ แอร์แบ็กที่ให้มารุ่นนี้ให้แอร์แบ็กมาถึง 4 ลูกเลยทีเดียวนะครับ ก็คือมีตรงคนขับ คนด้านข้างนะครับ แล้วก็มีที่เสา A อีก 2 จุดนะครับแดชบอร์ดก็เป็นสีดำหมดนะครับตัดด้วยสีเงินดูสภาพแดชบอร์ดครับ โอ้โหแบบ เดิมๆไม่มีตรงไม่มีแตกนะครับ แล้วก็ไม่มีเลอะไม่มีแบบรอยถลอกรอยอะไรเลยนะครับ สภาพดีมากจริงๆนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นวิทยุนะครับ วิทยุก็ยังเป็นระบบธรรมดาอยู่นะครับ นี่แบบเรืองแสงนะครับ แล้วก็อันนี้สามารถจะต่อฟังเพลงจากมือถือขึ้นไปได้นะครับ อันนี้มีบลูทูธให้ด้วยช่องนะครับเสียบ USB แล้วก็เสียบในส่วนของ AUX เอาเพลงเข้าไปฟังได้นะครับ นี่วัสดุตรงนี้ก็เป็นตัวสี black piano นะครับ ช่องแอร์อยู่ตรงกลางนะครับ2ช่องนะครับปรับได้ปกตินะครับเนี่ยยังปรับแล้วยังแน่นๆ firm ๆอยู่เลยนะครับ ไม่รู้สึกว่าแบบใช้ไปเยอะๆเวลาปรับเนี่ยมันจะก้องแกงก้องแกงนะครับ อันนี้ปรับยัง firm อยู่นะครับ นี่ในส่วนของแอร์ได้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ นี่ปรับแอร์ดิจิตอลปรับลมให้ดูครับ เอาว่าหนาวครับ ระบบแอร์นี่เป็นดิจิตอลทั้งตัว G แล้วก็ตัว E ได้แอร์ดิจิตอลทั้งคู่แล้วนะครับ หัวเกียร์เห็นไหมไม่สึกลายยังชัดอยู่ไม่เงานะครับ แล้วเนี่ยสีเนี่ยไม่มีแบบถลอกล่อนเลยเลือนเลยนะครับเนี่ย อันนี้ช่องเก็บของตรงกลางนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เล็กมากนะครับ ไม่รู้จะเก็บอะไรได้แต่ก็มีช่องเก็บให้นะครับ แล้วก็ข้ามมานิดนึงนะครับ เลยมานิดนึงก็คือไฟหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัว G จะได้แบบออโต้แล้วออโต้หมายความว่าเวลาที่มันมืดนะครับ มันจะเปิดเองนะครับไฟหน้า เวลาที่มันสว่างมันจะปิดเองนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับไฟหน้าออโต้เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แผงประตูก็ดีไซน์มันดำขลับจริงๆเห็นไหมดำอันนี้ปุ่ม push start ที่ผมบอกนะครับยินดีดูสภาพปุ่มเห็นไหมตัวหนังสือไม่เลอะเลือนเลยนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ แผงสวิตช์เนี่ยจะเป็นสี black piano นะครับ กระจกออโต้ขึ้นเปิด ปิดขึ้นลง 1 บานนะครับ ก็คือบานคนขับนะเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะครับสำหรับตัว G นะครับ อันนี้ก็เพิ่มความไฮโซหรูหรามากขึ้นนะครับ มาต่อนะครับในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบปรับธรรมดานะครับ แล้วก็ผ้าหลังคานี่เป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นกำมะหยี่สีดำอันนี้ก็ ไม่ค่อยมีรถใช้ดีไซน์นี้เท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ก็ทำให้รถมันดูแบบดุจริงๆนะครับ เบาะเบอะทุกอย่างภายในดำขลับเลยนะครับ คันนี้นะครับสภาพหลังคาไม่มีคงไม่มีขุยเลย อาจจะมีอันนี้น่าจะเจิมมานะครับ มีรอยเจิมนิดนึงที่บังแดดนะครับ กระจกใช้งานได้ยังไม่มีไฟนะครับ มีสวิตช์ไฟ2ตำแหน่งใช้งานได้ปกตินะครับ นี่กระจกนะครับ มีกระจกให้โอ้นี่มีกระจกให้ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ รถบางทีตัวโลตัวรุ่นๆพวกนี้กระจกได้ฝั่งเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ book service กันอยู่ดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างคู่มือนะครับ คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับรถป้ายแดงมือเดียวโอเคอันนี้ มีคู่มือการใช้งานให้ซองยังอยู่ นะครับในส่วน book service ไม่อยู่นะครับแต่ว่ารถคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดนะครับอันนี้เรารับประกันนะครับเช็คได้นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ 74,000 กิโลนะครับแล้วก็มา confirm ความมือเดียวนิดนึงครับคันนี้นะครับเป็นรถโตโยต้าแบบยาริสนะครับนี่ปี 2018 นะครับคันนี้จดกุมภา62คือ 18.19 ด้วยนะครับรถ 2 ปีกว่าๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวหน้า 18 นิดนึงครับ นี่รายการบันทึกเจ้าหน้าที่ไม่มีเห็นไหมครับก็คือรถยังไม่มีการโอนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้โอเคตอนนี้อยู่ที่เบาะหลังแล้วนะครับเบาะหลังเนี่ยถือว่านั่ง พอได้นะครับตัวเบาะนะครับตัว legroom ก่อน legroom เหลือนะครับ headroom ได้นะครับผมว่าแต่ถ้าคนตัวใหญ่ก็อาจจะอึดอัดนิดนึง ในส่วนของความกว้างรวมเนี่ยก็น่าจะนั่งคนตัวใหญ่ได้แค่2คนนะครับคนตัวเล็ก3คนเบียดนะครับเบียดถ้าพูดตรงๆก็นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะครับมันนั่งองศามันชันไปนิดนึงนะครับเบาะก็นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่มันดูแข็งๆไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถ้านั่งระยะทางไม่ไกลเนี่ยผมว่านั่งได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าว่าวิ่งจังหวัดหลายๆโลเนี่ยน่าจะเมื่อยนิดนึงนะครับสภาพเบาะก่อนนะครับนี่เป็นไงครับ สภาพเบาะด้านหลังเนี่ยถือว่าดีนะครับมีตรงนี้เลอะ กาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้ให้เขาคลีนเพิ่มให้นะครับแต่นอกนั้นสภาพดีไม่ขาดไม่มีซุดไม่มีอะไรนะครับเพราะหลังคันนี้สภาพดีมากๆจริงๆนะครับพวกมือป่งมือเปิดอะไรต่างๆไม่มีสึกไม่มีถลอกนะครับด้านหลังนี่ถือว่าสภาพใช้ได้นะครับแล้วก็เบาะยาริสเนี่ยจะสามารถพับแบบ 60-40 ได้ด้วยนะครับคือกรณีที่เราอยากพับลาดชันนะครับนี่ให้ดูนิดนึงครับ เวลาเราเก็บของนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเด่นของเขานะครับตอนท้ายเมื่อกี้ไม่ได้พับให้ดูเนี่ยพับตัวเนี้ย นะครับ40แล้วก็ตัว60ก็สามารถพับลงมาได้ครับตรงนี้อึ๊บ อึ๊บ เป็นแบบนี้ก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเด่นของ Toyota Yaris ที่คนชอบนะครับเวลาอยากได้จุของเยอะเนี่ยเวลาใส่เข้ามาเนี่ยมันก็จะใส่ได้เยอะเลยนะครับใครที่มองขนของเยอะๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรถตัว E กันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่กับตัว E แล้วนะครับสีดำหายากเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ขอรีวิวสภาพแบบเร็วๆนะครับดูสภาพด้านหน้าก่อนนะครับนี่สีดำนี่เรามีการเก็บสีบางชิ้นนะครับเรียนแจ้งตรงๆแล้วก็มีการขัดสีแต่รถโครงเดิมแน่นอนนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมมีความตัดต่อถ้ามีเรายินดีซื้อคืน 100% นะครับขอเร็วๆนะครับตอนนี้ด้านหน้านี้ไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะครับอันนี้นะครับสภาพสวยงามแน่นอนนะกันชนหน้ามีการเก็บสีมาให้นะครับเรียนตรงๆนะครับเดิมๆเลยไฟหน้านี่โคมใสไม่แตกลายงานะครับนี่ไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับสวยๆเลยนะครับข้างๆนี่ บางๆเลยนะครับบางๆล้อแม็กนี่ระดับ 90% นะครับมีรอยเบียดนิดนึงนะครับนิดนึง กระจกมองข้างนะครับนี่เป็นมีไฟเลี้ยวแล้วนะครับเคาะให้ดูนะครับ มาเร็วๆนะครับเปิดประตูหน้าให้ดูนิดนึงครับ ทันไหมจุดกระดูกงูให้ดูสักหนึ่งจุดแล้วกัน อึ๊บโหแงยากไม่ค่อยได้แงดูครับเดิมนะครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับดูเพจหน่อยครับ เห็นไหมครับ October 18 เพจสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยการชนเกิดลูกค้าไปดูที่อื่นมาลองดูพวกเพจดูพวกที่ผมเนี่ยสอนเนี่ยครับลองไปดูครับถ้าเพจเนี่ยมีรอยการแกะหรือว่ามีสีพ่นแลบเนี่ยเรียบร้อยครับรถคันนั้นเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างประตูหลังกันต่อครับโอเค แงะให้ดู1จุดแล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับเดิมแน่นอนนะครับ เคาะให้ดูนิดนึง บางๆเลยไหมครับ ล้อหลังก็สภาพดีนะครับไม่มีร่องรอยการเบียดใดทั้งสิ้นนะครับ มาถึงด้านท้ายนะครับคันนี้ ด้านท้ายเดี๋ยวขอไล่ เนี่ยเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับไล่นี่เลยแล้วกันครับ รางน้ำนะครับเห็นไหมครับเดิมนะครับเดิมเอสปอร์ชัดเจนนะครับกรอน น็อตนะครับไม่เคยขันนะครับทั้ง4จุดนะครับ อันนี้เดิมนะครับรางน้ำแห้งๆเดิมๆนะครับ แล้วมาดูต่อนะครับยางอะไหล่ โอ้ ตัว E เป็นยางอะไหล่นะครับถ้าเป็นตัว G จะไม่มียางอะไหล่แล้วเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเหลืออันนี้เดิมๆนะครับบอกลูกค้าก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราดัดแปลงนะครับอ๋อนี้เป็นที่ออปชั่นผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับแต่ดูความแห้งได้ครับเดิมเห็นไหมครับนี่ไม่มีร่องรอยการเจาะแก๊สใดทั้งสิ้นนะครับเดิมๆนะครับ โอ้อันนี้ยางอะไหล่นี่ก็ ไม่เคยลงดินไม่น่าจะเคยลงดินนะครับไม่เคยเส้นยังอยู่พื้นยางอะไหล่เดิมนะครับดูในส่วนของตัวนี้ sealer เดิมนะครับสีแห้งๆเลยนะครับที่สำคัญแอบเฉลยคันนี้นึงคันนี้ใครได้ไปทะเบียนนี่ครับดู2กท50เห็นไหมเลข2ตัว50บอกเลยเลข2ตัวเนี้ย เฉพาะตัวเลขนะคันนี้ เอาว่าซื้อรถแถมป้ายทะเบียนสวยมูลค่าอีกประมาณ 2-3 หมื่นบาทรับรองครับป้าย50เนี่ย 2-3 หมื่นแน่นอนหมวดใหม่หมวดเก่า50นี่ทะลุเป็นแสนแล้วครับเดี๋ยวนี้ แกะนี้ดูเห็นไหมครับเดิมนะครับเดิมอบ ยากนิดนึงครับ นี่เคาะให้ดูครับบางๆเดิมๆเลยประตูหน้าครับประตูหน้าไล่ดูกรอนประตูแทนแล้วกันครับ กรอนประตูเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์นี่ครับพวกนี้ยากนะครับรถชนมาครับแกะออกหรือว่าพ่นทับนะครับหรือหายไปเนี่ยบอกเลยครับทำเดิมยังไงก็ไม่เดิมครับเดี๋ยวไปดูสภาพห้องเครื่องแล้วเครื่องยนต์คันนี้กันต่อนะครับมาฟังเสียงเครื่องคันนี้กันหน่อยนะครับเป็นไงครับเครื่องเดินนิ่งนะครับเสียงนี่ไม่มีเสียงพวกก้านพวกอะไรแทรกเข้ามาผิดปกติเลยนะครับเครื่องเรียบมากนะครับดูสภาพความแห้งของเครื่องนะครับดูครับไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มดูด้านข้างก็ได้ครับ พวกมาร์กโรงงานก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสติ๊กเกอร์ ฝาหน้าครับยังอยู่นะครับรูกลมรูกลมเห็นไหมครับรูกลมนะครับบางเดิมแน่นอนนะครับพลาสติกเนี่ยยังดำขลับไม่มีแตกนะครับไม่มีแบบสีขาวที่รู้สึกว่ามันเสื่อมสภาพเลยเห็นไหมครับสภาพนี่แบบดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องโดยสารสภาพห้องโดยสารคันนี้กันต่อดีกว่าครับ ครับมาอยู่ในห้องโดยสารของตัว E กันแล้วนะครับ อย่างที่บอกเหมือนกันเกือบหมดเลยนะครับ ต่างกันที่ตัวกุญแจก่อนนะครับคันนี้เป็นกุญแจที่เป็นกุญแจธรรมดายังเป็นปุ่ม push start นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกครับสีพวกตามเนี่ยครับ เห็นไหมครับ วัสดุตามนี้จะไม่ใช่เป็น high gloss นะครับ จะเป็นแค่พลาสติกธรรมดานะครับ แล้วก็ส่วนของแผงประตูนะครับนะตรงแผงสวิตช์เห็นไหมครับ จะเป็นสีด้านๆนะครับ ไม่ใช่สี black piano แล้วก็มือจับก็เป็นพลาสติก สีพลาสติกธรรมดานะครับ ไม่ใช่เป็นโครเมียม คือในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นยูรีเทนขึ้นรูปนะครับ ยังไม่ใช่พวงมาลัยหนังเย็บนะครับ นอกนั้นออปชั่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาไล่สภาพคันนี้แบบเร็วๆกันต่อนะครับ โอเค ดูสภาพเบาะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีทรุดนะครับ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับในสภาพดี คันนี้ทีเด็ดคือไมล์แค่ 51,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้สภาพอะไมล์51,000 กิโลน้อยกว่าคันเมื่อกี้อีกครับ คันนี้วิ่งน้อยกว่า มาดูสภาพพวงมาลัยนิดนึงนะครับ เป็นไงครับ เห็นไหมโห ดูสภาพของตัวลายชัดเจนนะครับ ไม่มีเลือนเลย แล้วก็สียังด้านอยู่ไม่เงานะครับ โลโก้นี่แบบชัดเจนเลยเห็นไหมครับไมล์51,000 กิโลนั่นเองนะครับ ไมล์น้อยมาก น้อยกว่าคันนู้นด้วยนะครับ รถปี 18 นะครับ อายุประมาณ 2 ปีกว่าๆนะครับ คันนี้ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นเองนะครับ ดูสภาพแดชบอร์ดครับ โอ้โห พลาสติก ภายในเนี่ย ถ้าเรียนตรงๆเนี่ยสองคันเนี้ย คันนี้สภาพดีกว่านิดนึง นิดนึงนะครับ ดูหัวเกียร์ครับ เห็นไหมไม่มีส่งไม่มีสึกเลยเห็นไหมครับ นี่ดูสีเงินตรงนี้ครับ ปกติสีมันจะซีดมั่งถลอกมั่งนะครับ ดูหัวเกียร์ครับ ยังด้านอยู่นะครับสภาพผ้าหลังคาครับ เห็นไหมครับ อันคันนี้ไม่มีเจิมนะครับดำสนิทเลยนะครับ สวยงามนะครับ สวิตช์ไฟใช้งานได้100%นะครับ เห็นไหมครับ นี่อันนี้กระจกมองข้าง กระจกส่องหน้านะครับ ขอโทษนะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห สภาพคันนี้แอร์เย็นคันนี้กลิ่นใหม่เลยนะครับ กลิ่นใหม่จริงๆ สภาพภายในคันนี้เนี่ยกริบกว่าคันนู้นนิดนึงนะครับ นิดนึงสำหรับตัว E นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ใครที่เลือก Toyota Yaris อยู่นะครับ หวังว่าคงจะเป็นข้อเสนอที่ดีของเพื่อนๆนะครับ ผมกล่าวโดยสรุปนิดนึงนะครับสำหรับตัวสีขาว 1.2G เนี่ย ข้อเด่นมากกว่าตัวสีดำ 1.2E ก็คือในส่วนของภายนอกนะครับ ไฟหน้านะครับ ก็จะได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ให้ด้วยพร้อม Spotlight นะครับ รวมถึงระบบ Smart Entry เวลาที่เราเข้ารถเนี่ย เราสามารถที่จะไม่ต้องไขกุญแจนะครับ แค่กดเท่านั้นเองนะครับ รถก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Push Start ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็หลายๆคนก็คงตัดสินใจแล้วเนาะจะเอาขาวหรือดำดีตัว G หรือตัว E ดีนะครับ ลองพิจารณาดู ถามว่าตัวยาริสเนี่ยเหมาะสมกับใครนะครับก็คงเหมาะสมกับใครที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับอยากมีรถคันแรกนะครับผมว่าคันนี้เหมาะสมเลยเป็น5ประตูจุของได้ด้วยนะครับหรือใครที่ใช้งานในเมืองวิ่งไม่ไกลมากนะครับคันนี้ก็เหมาะสมนะครับหรืออาจจะเป็นแม่บ้านนะครับไปซื้อของใกล้ๆนะครับคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันดีด้วยนะครับซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ maintenance ต่ำนะครับราคานะครับตัว E ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับแล้วก็ตัว G นะครับสีขาวนะครับราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับตัวสีดำนะครับลดไปเลยเหลือ 399,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวสีขาว 1.2G นะครับเหลือ 429,000 บาทนะครับคันนี้ผ่อน 8,000 กว่าบาทคันดำผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าลองเลือกกันดูนะครับว่าอยากได้ตัวไหนนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับรถที่ซื้อที่เรานะครับเรามีการรับประกันนะครับชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เลยใครที่อยากจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับกรณีที่จัดไฟแนนซ์แค่โอนจองออนไลน์มาหาเรานะครับเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านได้ไม่ว่าท่านอยู่เชียงใหม่ยะลาสงขลานะครับสตูลขอนแก่นอะไรก็แล้วแต่ทุกภาคในประเทศไทยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านรวมถึงบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ในส่วนของระยะทางนะครับแล้วก็การจัดไฟแนนซ์นะครับ ครับผมแล้วก็ยังมีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหาดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับฝากด้วยถ้าใครมีรถยาริสสวยๆแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้นะครับติดต่อเรามานะครับเรายินดีซื้อให้ราคาสูงจนคุณพอใจแน่นอนนะครับแต่ขอรถไมล์น้อยแล้วก็สภาพเดิมนะครับอันนี้ฝากกันด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับใครที่อยากจะมาชมรถตัวจริงนะครับสามารถมาดูได้ที่ สำนักงานใหญ่เราทุกวันนะครับที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับอันนี้ดูได้ทุกวันนะครับโทรเข้ามาติดต่อนะครับหรือใครอยู่กรุงเทพนะครับดูที่สาขาแพร่กษาก็ได้นะครับอันนี้สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้มาทดลองขับได้เลยสุดท้ายนะครับผมฝากเพื่อนๆด้วยครับช่วยกดติดตามทุกช่องทางของ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับไม่ว่าเป็น YouTube Facebook TikTok Line แอดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีสาระดีแล้วก็การรีวิวดีๆของเรานะครับวันนี้ผมเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ